ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวของใหม่นะคะ อันนี้ป้าเราซื้อมาฝากนะก็ สองอย่างก็จะเป็น ยางลบญี่ปุ่น ก็มันเป็นของญี่ปุ่นนะเป็นนำเข้า ก็มาดูเซตแรกกันดีกว่า เซตแรกนะคะ ก็จะเป็นเค้กอะไรต่างๆนี่นะ ก็คือต้องเอาเข้าไมโครเวฟด้วย โอเคค่ะนี่นะ มันจะมีสีให้สีแล้วก็จะมีแม่พิมพ์แล้วก็จะมีกล่องแบบนี้ โอเคนี่นะคะ จะมีสีแดงสีเหลืองสีขาวแล้วก็ สีน้ำตาลเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สี เขาเรียกว่าสี ฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ก็ไปดูกล่องต่อไปกล่องต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทแบบนี้จะมีแม่พิมพ์แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่ก็จะมีเป็น แม่พิมพ์สีน้ำตาลเป็นรูปโดนัทนะคะ ก็จะมีสีชมพูเหลืองขาวน้ำตาลนะคะ โอเคนี่นะ เป็นตัวอย่างก็ต้องเข้าไมโครเวฟเหมือนกัน นี่นะคะ ก็อันเนี้ย ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันน่าจะแพงกว่านี้แต่ว่าก็เขาเขียนมาเท่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ โอเคนะคะก็มีแค่2เซตนะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปกันนะบ๊ายบาย